สวัสดีครับ ก็เป็น Winner Stock BITESIZE นะครับ เอ่อ ตัวนี้ก็เป็น Mac นะครับ งบ คิว สอง เพิ่งออกมา คือตอนแรกก็ เอ่อ ไม่ได้สนใจเท่าไหร่ คือมันเป็นงบสไตล์ที่ผมไม่ค่อยชอบอะนะครับ แต่ว่า เอ๊ะ มานั่งดูอีกทีก็ ดูมีประเด็นบางอย่างที่ เออ น่าสนใจอยู่เหมือนกัน คือ why Mac ก็ ตอนแรกนี่ผมไม่ได้สนใจ Mac เลย แต่ว่า ผมมาดูแล้ว เฮ้ย อืม งบมันก็ออกมาในแนวที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ว่าดูเหมือนตลาดจะชอบ เพราะว่ามีการไล่ราคา break out ขึ้นไป ก่อนหน้านี้ก็ อยู่ใน up trend มาโดยตลอด คือ เอ่อ ตัวงบนี่ต้องมาดูว่าทำไมผมไม่ชอบ ก็คือปกติแล้วเนี่ยผมจะชอบงบที่โต คิว โอ คิว เนี่ยค่อนข้างสูง แต่ว่าตัว Mac เนี่ย มันค่อนข้าง flat นะครับ เอ่อ เป็นรายได้ที่ค่อนข้าง flat มาโดยตลอด เอ่อ Mac นี่ก็จะมี seasonal ของมันนิดนึงนะ ก็คือ คิว สอง เนี่ยจะเป็น Q ที่ กำไรเยอะสุด คือแต่ว่า คิว สอง ของ Mac เนี่ยไม่เหมือนกับบริษัทอื่นนะ ต้องบอกว่า Mac เนี่ยเป็น Q ที่ เอ่อ เป็นบริษัทที่มีการออกงบการเงินเนี่ยไม่ตรงกับชาวบ้าน คือ คิว สอง ของเขาเนี่ยเท่ากับ เป็นช่วงเดือนธันวา ก็คือเป็นเหมือนกับ คิว สี่ ของ เอ่อ บริษัทอื่นๆ ดังนั้นเราก็จะพอเห็นภาพคร่าวๆว่าที่ คิว สอง ของ Mac โตก็คือเป็นช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี ซึ่งเป็นช่วงจับจ่ายใช้สอย เป็นช่วง ที่คนช้อปปิ้งซื้อของขวัญกัน ก็เลยทำให้กำไร คิว สี่ เนี่ย เอ้ย กำไร คิว สอง เนี่ย ของ Mac เนี่ยโต แต่ว่า Q อื่นเนี่ยมันดู แฟลตไปหมดเลย ผมก็เลยคิดว่า อืม มันก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ อ่ะ ทีนี้มาดู ในงบกันก่อน อันนี้ก็เอามาจากตัวที่บริษัทให้มานะครับ เป็นตัว คำอธิบายงบ ก็จะเห็นได้ว่าตัวรายได้ของ Mac เนี่ย ก็ โตอยู่สักประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ กำไรสุทธิโตอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ ก็ ส่วนตัวแล้วเนี่ย ก็ถ้าเราเป็นนักลงทุนสายโกลด์เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย มันดูไม่ค่อยดีเลย แล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าแกะเท่าไหร่ ถ้ามาดูรายได้เนี่ย ในส่วนของปีที่ผ่านๆมาเนี่ย ก็จะเห็นว่า รายได้ของ Mac เนี่ย แทบไม่โตเลยมีการหดตัวลงด้วยซ้ำ แต่ก็ จะบอกว่า จะดูอย่างอย่างนั้นเต็มๆก็ไม่ได้ก็ต้องดูว่าไอ้ช่วงปีที่ผ่านมา สองสาม ปีเนี่ยเรายังมีปัญหาโควิดอยู่ ก็เลยทำให้รายได้ของ Max เนี่ย มัน หดตัวลง แต่ทีนี้ แล้วอะไรอ่ะที่เป็นประเด็นการลงทุนที่แบบว่า ทำให้ตัว Max เนี่ย น่าสนใจ คือ Max เนี่ยเป็นตัวที่มี slow growth ก็จริง แต่ว่ามีอัตราการปันผลที่สูง คือถ้าหากเราไปดูอ่ะที่ผ่านมาเห็นไหมฮะว่า เอ้ย อันนี้ไม่เห็น เดี๋ยวต้องเป็นอ่าอันนี้ ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่า เออ Max เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ได้กำไรมาเท่าไหร่เนี่ย ปันผลออกไปเกือบหมดเลย แปลว่า เอ้ย บริษัทเนี่ย ถ้าไม่ต้องการ เงินเลยอะ่ะ คือเอาเงินไปหมุนนิดหน่อยแล้วก็ที่เหลือก็สามารถปันผลให้กับผู้ถือหุ้นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย อัตราการปันผล เอ่อ dividend yield ของ Max เนี่ย มันก็จะอยู่สูงตลอดเวลาอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้อันนี้มันก็เลยเป็นสาเหตุนะว่าถ้าหากเราไปดูย้อนหลังว่า Max เนี่ยเป็นหุ้นที่ มีการให้ พี อี สูงทั้งๆที่มีการเจริญเติบโตที่ต่ำจริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้ว พี อี มันสูง เพราะว่า yield อ่ะมันค้ำมันมี yield ของมันอ่ะค้ำอยู่ ประเด็นการลงทุนที่สองก็คือ margin ของ Max เนี่ย กำลังดีขึ้นจากสัดส่วนของ non denim non denim ก็คือ สัดส่วนของสินค้าที่ไม่ใช่ยีน แล้วก็บริษัทเนี่ย มีการขยายสาขาเพิ่มขึ้น เยอะประมาณหนึ่ง ประมาณ เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คือตัว Max เนี่ยก็จะเป็น เน้นไปที่ Max Outlet เรามาดูกันที่สัดส่วน รายได้ก่อนดีกว่า สัดส่วนรายได้เนี่ยถ้าเราดูเราจะเห็นว่า Max เนี่ย มีรายได้มาจาก Outlet ของบริษัทเนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ รายได้จากห้างสรรพสินค้าเนี่ย ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ รายได้จากออนไลน์เนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ อื่นๆอีก สามเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่ารายได้หลักของ Max เนี่ย มาจากตัว Outlet ซึ่งตัว Outlet ของ Max เนี่ยก็ อยู่ตามปั๊มน้ำมันน่ะ คือ Max เนี่ยเป็นสินค้าที่ขายในราคาไม่แพง ทีนี้ถ้าหากเราไปขายในห้างเนี่ยก็ต้องเสียค่าเช่าพื้นที่ที่ค่อนข้างสูง แต่ว่า Max เนี่ยเขาคงทำ เอ่อ ข้อมูลการตลาดของของเขามาแล้วล่ะว่าลูกค้าเขาเนี่ยสะดวกที่จะ มาใช้บริการ Max ผ่านทางปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ย ทีนี้มาดูแผนการขยายของ Max นะครับ เราก็จะเห็นว่า Max เนี่ยตอน สิ้นปี หกห้า เนี่ยมี สามร้อยหกสิบเจ็ด สาขา แล้วก็ มีการเพิ่มโลเพิ่มขึ้นจากไตรมาสสี่ปี หกห้า เนี่ย สิบเจ็ด สาขา แต่ว่าปีนี้ Max ตั้งเป้าจะโตจะขยายสาขาในปี สองสาม เนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ สาขา แล้วก็ในส่วนของห้างค้าปลีกสมัยใหม่เนี่ย หรือว่า Modern Trade เนี่ย ปีที่แล้วเนี่ย Max เนี่ยหดตัวลงด้วยซ้ำด้วยการยุบไปหนึ่งสาขา แต่ว่าปีนี้จะกลับมา aggressive ด้วยการเปิดตัวเพิ่มอีก ยี่สิบถึงสามสิบ สาขา เออ คือส่วนเนี้ยมันก็รายได้เนี่ยอาจจะยังไม่มาเต็มๆเลย รายได้เนี่ยอาจจะค่อยๆมาแล้วแล้วแล้วก็ตัว margin เนี่ยอาจจะโดนกดดันนิดหน่อยจากการที่ต้องถูกตัดค่าเสื่อม หรือว่ามีค่าใช้จ่ายในการเปิดร้าน แต่ว่าในปีหลังๆเนี่ยมันจะเติบโตมาค่อนค่อนข้างแน่นอน เพราะว่าถ้าหากสินค้ามันขายได้นะ แล้วก็ยังอยู่ในกระแส มันก็การเปิดสาขาเพิ่มมันก็ทำให้คนเห็นร้านมากขึ้น สามารถเข้าจะซื้อของได้มากขึ้น เนี่ยถ้าเราดูเราก็จะเห็นว่าตัวร้านค้าปลีกของ Max เนี่ยเอ่อในเทียบ คิว โอ คิว นะครับ สามารถทำให้รายได้ของ Max เนี่ยโตขึ้นมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ส่วนของห้างสรรพสินค้าเนี่ยโตขึ้นประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่า เอ้ย ที่ขยายสาขามาเนี่ยเอ่อโดยใช้การขยายผ่าน outlet ของตัวเองเนี่ยมันค่อนข้างถูกทางนะ ถ้าอย่างเงี้ยโอกาสที่เอ่อขยายไปอ่ะแล้วรายได้จะโตก็มีค่อนข้างสูง อันนี้เป็นสัดส่วนของเอ่อ non denim เทียบกับ denim นะครับ ก็จะเห็นได้ว่า Max เนี่ยปรับให้มีอัตราส่วนของเอ๊ะมีอัตรา Max เนี่ยมีการปรับตัวให้อัตราส่วนของ non denim เนี่ยเพิ่มขึ้นมาโดยตลอดจากที่ตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่า Max เนี่ยเป็นบริษัทขายยีน ตอนนี้ก็ Max เนี่ยก็มาเน้นในสินค้าอื่นๆที่เป็นสินค้าแฟชั่นที่เป็น non denim ซึ่งมี margin สูงขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าตอนนี้ส่วน non denim ของ Max เนี่ยมีอยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละก็คือเกินครึ่ง อันนี้เราดูไปแล้วนะอ่าทีเนี้ยแล้วทีเนี้ยเราจะมี plan ในการเล่น Max ยังไง ผมคิดว่า plan ในการที่เราจะเล่น Max เนี่ยมีสองอย่างเลย หนึ่งคือ trading trading ก็คืออสายเทคนิคที่จะเทรดไปตามกราฟ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมคิดว่า Max เนี่ยมันไม่ค่อยน่า trading เท่าไหร่ ผมคิดว่าสิ่งที่เราควรจะทำกับ Max เนี่ยก็คือ defensive play ก็คือ ตัว Mac เนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันมีการ slow growth แต่ว่ามี yield ค้ำค่อนข้างสูง แปลว่าถ้าหาก คือผมก็ไม่สามารถพูด valuation ได้นะ เพราะว่าผมแบบไม่มี license แต่ว่าผมจะพูดให้เห็นภาพคร่าวๆว่า เอ่อถ้าหากรายได้และกำไรของ Mac ปีนี้ เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แล้ว Mac อ่ะยังมีอัตราการจ่ายเงินปันผลเนี่ยประมาณ payout ratio ของเขาเนี่ยประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะก็คือ ได้กำไรมาเท่าไหร่อ่ะ ปันออกเกือบหมดอ่ะ ถ้าจะเป็นอย่างเงี้ยแล้วเรา รับได้ กับ yield ของ Mac เนี่ย ที่ประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ตรงราคาแถวเนี้ยก็เป็นราคาที่น่าสนใจ แต่ว่าถ้าหากจะเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างชัวร์ เราอาจจะรอให้ ราคาของ Mac เนี่ยเกิดการปรับตัว เราอาจจะรอให้ราคาของ Mac เนี่ยปรับตัวลงมาก่อน อยู่ในช่วงสักประมาณสัก สิบ บาท สิบเอ็ด บาทเนี่ย ก็จะค่อนข้าง safe นะ เพราะว่าตัว Mac เนี่ยมียิวค้ำอยู่แล้ว ถ้าอย่างเงี้ย การลงทุนครั้งนี้ก็จะค่อนข้างน่าสนใจมาก ก็จะเป็นว่า เราลงทุนกับ Mac เพราะว่าเราต้องการปันผล ที่ค่อนข้างแน่นอน ในส่วนของ Capital Gain เนี่ยอาจจะได้น้อยหน่อย แต่ว่า เอ่อเรียกว่าในส่วนของ Capital Gain เนี่ยเป็นส่วนเสริมดีกว่า แต่ว่าถ้าหากเราซื้อในช่วงที่ Mac อยู่แถวราคา สิบ บาทเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ มียิวค้ำอยู่ประมาณหนึ่ง ผมว่าก็ดูเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ Bite Size ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ